ที่โรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิวนครพนม อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดา รองประธานฝ่ายวิเทศสัมพันธ์สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยี ในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานซึ่งคณะสัตวแพทยศาสตร์ และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้ และถ่ายทอดเทคโนโลยี ทั้งทางทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติ ด้านการจัดการโรคพิษสุนัขบ้าอาทิ การบรรยายการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ในการใช้แอปพลิเคชัน เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สู่โรงเรียนและชุมชน การระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ แก่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขครูผู้ฝึกสอนครูผู้ฝึกสอนด้านสุขศึกษา อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม และผู้แทนชุมชนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน จังหวัดนครพนมมีประชากรสุนัขและแมวรวม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตัว ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสาม ตัว และผ่าตัดทำหมัน แปดร้อยเก้าสิบสี่ ตัว นอกจากนี้มีการอบรมอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้า และเจ้าหน้าที่ผู้ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ฉีดวัคซีนรวม หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย นับเป็นความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน